สวัสดีค่ะบุย <laughs> มาแล้วจ้าพายุ
ใส่เอ้ยเอามีดมาก่อนจะไปเฮ็ดจั่งซั้น
แต่ใส่เอาใส่บ่ได้แกล้งใส่คนเด้อแต่ใส่บ่รู้ว่ามันชื่อว่าพายุหยังเด้อจ้าแต่ว่าเพิ่นว่ามันสิเข้าอีกรอบหนึ่งแต่มื้อนี้มีแนวที่ตื่นเต้นกว่าพายุ
แม่นหยังล่ะไส
เฮ้ย
<laughs>
ไปดูไปเบิ่งไปเบิ่ง
ไปตามไปครับผม
ใส่สิบ่บอก
นี่ครับบรรยากาศหลังบ้านพ่อน้อยซอยเดิมครับอึมครึมอึมครึมอันนี้บ่แม่นหยังหรอกครับน้ำครับผมมีสองเจ้าครับ
ป่าฮ้องแล้ว น้ำดื่มนาคูอร่อยจริง
ครับ
น้ำจากภูเขา
เป็นน้ำเกลือแร่แร่ธาตุครับ
มาจะไปหาปลาสีส้มๆจังหน่อยเด้อจ้ะ
ครับ คนจะงามใช่งามที่ใบหน้า หุย
ต้องเบิ่ง
ป๊อด
เซอร์ไพรส์เอา เดี๋ยวจะไหวพอมาเบิ่งน้ำก่อนพอจะต้องตะลึงแน่ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพ่อมาตั้งแต่ เดี๋ยวรอรอพ่อมาก่อนก็ได้ว่าใช่
อุ้ยแม่หนูลืมเสียมหน่อย
เอานี่ละเอานี่ละ
พ่อมาเบิ่งของดีนะครับพ่อครับ
ฮะ
มาเบิ่งของดีครับ
โอ้คือแน่นอนแต่ว่า
อันนี้คลิปไม่เลยเด้อครับพ่อครับ
อ๋อ
ครับพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
คือดีแต่ว่าสวัสดีครับพี่น้อง พี่น่ะมาเบิ่งดอกเห็ดรอยามันมีขึ้นบ่ลูก
แม่แต่ก็มาจอกจอกนี่ตอนมื้อเช้าก็เห็นเด้
อุ้ยพ่อแสดงว่าอยู่ป่าออกแล้วเด้นี่
ออกแล้วอัน
เออเดี๋ยว พออาบน้ำกินข้าวกันอย่างเราไปหาเลาะเบิ่งอีก
หมอแอดบ้านอยู่หน้าอะไรอินว่า
นี่ครับพี่น้องเอ้ย
เกิดแต่ยุ่มนี่บ่
นี่นำนี่เราที่แรกข่อยมาเมื่อเช้าข่อยบ่เห็นเด้
หนึ่ง นี่
นั่งเฝ้าก่อนบ่ต้อง
นี่
ฝนเปลี่ยนข่อยเลยมาหาใบยะนาง
ฟ้าว
นี่
เพีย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 
โอ้ยพี่น้องครับพี่น้องครับพี่พี่พี่ครับ
เพีย
ดอกจีจีเลยครับโอ้ย
เอาจิ้มเลยลูกบานนี่
เพียเพีย
ใช่นั่นเดี๋ยวมันสิเกิดอีกอยู่เด้อจ้า
อุ้ยบ่ฟ้าวอยู่เฮียนเจ้าของ
เฮ้ยอย่าไป
เกิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮาไปบานดิลูกเอ้ย
เนาะแม่ว่าเนาะ
คุณนะคุณนะคุณพ่อน่ะมันกำลัง
แน่นอน
ซาไซเอากล่องไปไปนะครับแต่มันบ่ถึง
โตจังเลย
ใช้ได้แล้วสำนั้นลูก
ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ
ขั้นบานแล้วมันมีงามเอาจุ่มๆนี่แหละ
อ่ะเบิ่งก่อน
เออแต่เท่า
เบิ่งก่อนพี่น้อง
แต่ว่าช่วงแถวนี้เฮาอย่าเหยียบห้ามเฮือนดีไหมลูก
ผีทางผีมันสิไป
ครับอืมพ่อปีกายมันเฮือนนำหมู่นี้นำเนี่ย
มาพี่น้องสิแย่งให้
นำหมู่นี้น่ะ แถวเก่านี่
จ้าพี่น้อง
มันเป็นป่ายาลูก
ใช่จะเก็บหม้องใดก่อนอ่ะ
เอาจำจำหีแย่งคือแม่หีแย่ง
เอา
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวพ่อไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำก่อนนะลูก
เอาเอา เดี๋ยวใส่เก็บผู้เดียวก็ได้
ครับ
เออได้ได้ได้
เอาเลยพี่น้อง
เดี๋ยวใส่หมองนี้ก่อน
คือบ่เอาหม้องงามๆก่อนครับเพิ่นสิได้เบิ่ง
อ๋อมันก็ตรงไป
อ๋อที่อ่าได้ครับได้ครับ
อย่าเฝ้าไปใส่อย่าเฝ้าลี่จ้ะ
ครับผม
มื้อนี้
อย่าเอายาวคักหลายเด้อพี่น้อง
<laughs> บ่ได้เด้พี่น้อง
มันบานแล้ว
มันแข็งอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ
พอได้อยู่แม่พอได้ น้ำแกงกำลังสิเข้าแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย
ว่ามันสิได้ตึกสะดุ้งอีหลีบ่ใช่
ได้แท้ๆแล้วครับแม่ต้องคิดว่า
ทรายสิไปนอนอยู่ อั่น หนองกุดกวางแม่อยู่เรือนผู้
มือ เว้า
โอ้
เดียวโลดเด้อ
คือแท้
คือเว้าคือเนาะ
เว้า เว้าคือคักโว
เจ้าสิไปอ้ยู่ไสสะดุ้งห่างน้ำไผน้ำพอสิเจ้า
ย
<laughs> โอ๊ยอั่นสะดุ้ง
น้ำ น้ำไอ้เตี้ยน่ะแหม
แม่น
ไอ้เตี้ยเฮ็ดโฮมไว้เมื่อวานที่พ่อเว้าอยู่
แม่น คือจั่งเถียงนาน้อยนี่เดะแม่เอ้ย
อืมเจ้าเอ็ดเพนเหลอไอ้เต้
โอ๊ย คาเคลียร์หญ้าเด้อ แม่อย่าเก็บเด้อ ทรายสิเก็บผู้เดียว
เอาเลยตามสบาย
ว่าเป็นลาภปากเฮาเด้อครับได้กินแกงเห็ดปวก
ป๊าด ว่าแม่นสิบ่เกิด อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดปวกน้ำแกงบ่ คันมันเกิดช่วงนี้ มาแหมเธอ มาเก็บ
บ่ค่ะตาม
ฉันบ่มักเห็ดติ
แม่ซ่องให้จำคะแนนครับแม่ใช่คนครับ
ใช่ ไปละค่ะ
ใส่กันย้ำมาให้แม่เขาเลย ใช่
เอาค่ะ
นั่งตังอยู่
นางอือคืออยู่ค่ะ
โอ้เป็นตาผู้ร้าย
เอาแม่พี่น้องอุ้ย
อืม
ปลาดอกนี่
ดอกนี่คืออ้วนแต่ใจ
แต่อันนี้มันถือว่ามันเฒ่าแล้วเด่นเนี่ยมัน หมูมันบาน
มันมันดอกแข็งอยู่บ่ใจ
แข็ง
ถ้าตอนเช้าเรามาเก็บใบใหม่มันคือบ่เห็นนะหมูเฮาก่อน
ตำเอ้ย ตาบ่เห็นแนวกิน
แต่แม่ก็มาอยู่ได้หมดเช้ารอบที่สองได้แม่เห็นนี่
เช้าจนก็ แม่นบ่ครับ
นี่เมฆ
นี่เด้แม่มาอันสอมอันนี้มาโอ้ยอีหยังนี่ใช่ ลึกกึกกึยก็มาลึกกึกกึย
บอกนี่
หัวหน้าเด้นี่ หัวหน้าแก๊ง
มานะ
แม่ปูครับแม่ปู
โอ้ปีนี้เราได้กินเห็ดปวกสองเทื่ออยู่หน้าบ้าน
อืม
ฮ้วย <laughs> เป็นใดเธอ
สุดยอดครับผม
เธอคิดเบิ่งฉันไปป่าได้หลายหลายเฮ็ดจั่งใดอ๋อ ฉันตื่นเต้นบักคัก
เอาขึ้นเนี่ยลงเลย
อันนี้เอาอยู่บ้านเลยเนาะ
ว่าบ่มีผู้ใดญาด
ตอนนั้นจักดอกก็ใช่
ฮะ
หน้าอินยี่สิบดอกบ่
ยี่สิบดอก โอ้ ทั้งจิ้มทั้งหลบ
เก็บบ่บักหลาเก็บบ่
เอาเลย
ตามสบายบ่
แม่เก็บเป็นอยู่บ่
เด่น
ทางพี่ก็มีแต่ทรายตุ๊ปี้อิน
ให้ไอ้ซ้ายใส่
เดี๋ยวเด้อ
<laughs> เราหมัก
ฉันรอคอยมาตั้งแต่เดือนกรกฎา
หม้องนี้เฮาปีกายบ่ออกเลยเนาะ
บ่จ้ะ ปีกายเราบ่ได้กินเห็ดปวกใหญ่เดะ อยู่เรือนเรา
ไปกินแต่เห็ดปวกน้อย
แม่น แต่เก่าเกิดอยู่ใต้อู่ซะ เราปกไว้ห่ามันออกอีก
อืม
เอาบ่นี่
อันนี้นักเรียนผู้เฒ่าเด้อพี่น้อง
อุ๊ย มันคือ มันสิเป็นจั่งใดต่อไปนี่ เอาซะเนาะ
เอาซะใส่ วันนั้นเฮาจังมาลำเอาห้วยหากใหม่บ่เดี๋ยวนี้
แม่น รากต้นดอกมะลิ
อ้าวพี่น้อง คือมันน่ารัก
อิหยังก็ช่าง
คือน้องอายแท้วะ
สิเอา
มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ด อีหยังพี่น้องมาบายนำแม่เฮ็ดหยัง <laughs> พุ่นแม่ยมนั่นเครือย่านางเด้อพี่น้อง
หยับมาพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้ครับ
<laughs> ไปหาปลาก็บ่ไปนำเอื้อ
ดู๋คือสนุกแท้ว่ะเก็บเห็ดตอนหล้าเนาะใช่หล้าแล้วเดะ
โอ้บ่คิดว่าสิได้เก็บอีกเด้อนี่ มันสิมาน้ำแกงสิเข้าบัดนี้แม่เอ้ยเห็ดปวกออก บุ้ย
เฒ่าพ่อว่าอาบน้ำแล้ว
ทฤษฎีหยัง อาบน้ำแล้วพ่อสิมาเก็บนำบ่จ่งแหล้ว
อืม
เอ้าหมดแล้วเด้พี่น้อง
อย่าไปเหยียบเด้อเฒ่าพ่อว่าใช่
เบิ่งกันน่ะแม่ พอหมกพอแกงพอป่นบ่ ป่นเมฆป่น
แกงอยู่เด้อใช่เอ้ยหั่นน่ะ
ป่นจ้ำ เอ้าโปะไว้ขี้ดิน เดี๋ยวมันก็เกิดอีก เมฆหาแม่เมฆ
อืมคือใหญ่กว่าเกิบ
โอ๊ยมาแย่งเกิบคน
ไป
ไปไปทำกินบัดนี้
ไปขูดขาเนาะพี่น้องบัดนี้
นี่แหละครับผมหม้องเห็ดออกข้างบ้านพ่อน้อยเลยครับ เบิ่งนะ นี่ครับ บ่คิดว่ามันสิออกเนาะเอาละครับผม พอได้มาก็มาขูดมัน
ขูดหยัง
ขูดขาเห็ดครับ
ขูดขาก่อนจ้ะให้ขี้ดินมันออก
นี่
เดี๋ยวเราก็จั่งล้างทำความสะอาด
นี่ครับเห็ดที่ได้มา
เราสิได้เมนูหยังน้อ จั่งสิกินเบิด
<laughs> เห็ดจากข้างบ้าน
สองปีที่รอคอย ส่ำนี้ก็ป่นอิ่มอยู่เดะเมฆเอ้ย
โอ้ ดอกใหญ่เท่าดอก
เป็นใดสภาพอากาศ กรมอุตุว่าจั่งใด
นี่ครับผม สิบแปดนาฬิกาสิมีฝนประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่เขาว่าซั่น แต่ตอนนี้ก็เทิงลม
คักเอื้อยว่ารอบนี้คักกว่าพายุโนอึลพู้นเดะ
เทิง
แม่นบ่โนอึลบ่
บ่แม่นโนอึลติ
โนอึลบ่ตกส่ำนี้แม่นบ่
บ่ ตกรินซื่อซื่อ
เพราะว่าตอนนั้นเอื้อยบ่อยู่บ้านเดะ
อืม พ่อใหญ่น้อยนั่งเบิ่งฝนอยู่
ซึมเจ้า
<laughs> เลารอฝนตก
คักคักเมฆไปหาปลา โอ้ ม่วน
นี่ครับ ขูดแล้วก็มาล้างหม้องนี้ ดอกใหญ่เนาะดอก
กินอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่กินดอก
เออ ไป
แพ้เห็ดครับผม
ดีดีดี อย่ามาแย่ง เป็นใดมาอยู่บ้าน
สบาย
มีข้าวให้กิน มีเรือนให้นอน เดี๋ยวสิเก็บค่าน้ำค่าไฟ
นั่งจ่มครับ ช่วงนั่งจ่ม
<laughs> เอื้อยกับน้องโสเหล่ มื้อใดเฮ็ดให้ฉันบ่พอใจฉันสิไล่ออกจากบริษัท
ก่อนนะ
<laughs> คันบ่ได้มาอยู่บ้านนี่สิไปเฮ็ดงานหยังให้ถามนะ
เบิ่งครับ หาถ่ายรูปครับผม
เออเออ ผู้ใดสิบวชสิแต่งงาน
เออ
ติดต่อตากล้องเด้อ
ไผบวชไผแต่งงานก็ติดต่อตากล้องได้เลยครับ
ราคาหลักพันแต่ว่าความสวยงามหลักล้านจ้า
เออ พู้นน่ะ ญ้อน้อง <laughs>
เอ้า ก็ต้องหาทำงานหากินช่วยกัน เรียนมาแล้ว
สิกินหมดแล้วพี่น้อง
ไส
แต่ดอกงามๆเด้อพี่น้อง ดอกจูมดอกบาน
เอาว่าใกล้ๆนะ
เอื้อยสิไปอาบน้ำแล้วเด้
นั่นน่ะ
อืม
ป่นนำอยู่เด้อเนาะแม่
ป่นใส่น้ำหลายหลายแม่เอ้ย ผักหอมเปรย์น่ะใส่ลงไปหลายหลาย
บ่บ่ ตายเอ้ยคันตอนเจ้าก็คิดพ้อบ่เจ้าไปเก็บนะกับไอ้อินนะได้สิเท่าใดดอกบ่
บ่บ่ ทรายว่าเห็ดมันสิออก ทรายสิสะสมไว้ก่อน
หึ
ลวกไว้ ยังบ่ต้องทำกิน
โอ้คือตอนนั้นนะ เก็บไว้เก็บไว้เรื่อยๆบ่
แม่น ทรายมีลางสังหรณ์ว่ามันจะออก
บัดมันได้ บัดมันได้หลายเด้อบัดเทื่อนี้
ตอนนี้แม่ปังก็ได้มา
ได้มาหยัง
ตัดซอยเลยครับผมมันหลาย
โอ้ย เว้าไปบักหลาก็ได้
เธอจะไปหาปลานำฉันบ่
หาอยู่ไสครับ
ไปเอาปลาตรงเด้อบัดเทื่อนี้
อยู่นา
ฝนกำลังมา
กุดกว้าง เฒ่าพ่อบอกว่าอิหยังเกาะ อยากชิลไปหนองกุดกว้าง
บักหลาอยากชิวอยู่บ่
บ่บ่ให้เลาชิลโลด
ไปชิลหยังทางอื่นแล้วอะ
ให้เราชิวคนเดียวเนาะแม่เนาะ
อืม
มาเด้อมนเอ้ยฝน
งงเลย
เลามักครับผม
ตกแล้วเด้อมน
เลามักไปหาปลา
อู้ เลามักอีหลีเดะแม่ เอื้อยน่ะจนยอมเลย
เรามีอารมณ์เด้คันเราไปหนองกุดกวางกับหนองสองห้องก่อน
คือแบบ
เพราะว่าแต่เก่าแต่เก่านาเรานี่นาเราสิบ่ค่อยมีคนไปเดะไสบัดซุมื้อนี้มันก็ทันสมัยไปเนาะคนเที่ยวเด้อตอนนี้แม่นบ่บ่
เอื้อยน่ะเทิงร้อน โอ้ เยอะแยะเลย สะ ร้านสะดุ้งอีก จักยี่สิบละอะ
น่ะบ่ได้เงียบเหงาเด้อแม่ไปชิวเลยบักหลาไปไปชิวมื้อนี้
อืม เธอก็เอาเต็นท์ไปกางนอนเยอะ
พู้นน่ะ
อ้าว
บ่มีลุอีลุงไปไปลุงเหรอ
เบิ่งพายุแหน่เต็นท์ปลิวกันพอดี
ไปแล้วแต่ว่าเพิ่นลงหนองแทน
อีลุงฮ้อนน่ะ
แม่น
เราไปลัดต้นหนองเด้อน่ะเราเก่งฉลาดกว่าหมู่เด้อ
โอ้แม่เสียงปลาข่ออยู่ในป่าเขานะ แบบโอ้
พาเขาเฮาน่ะแหม
เออ ป่าเขานาไผเกาะ น้าอีท
เออหม้องหั้นน่ะ
เออ แล้วมันแบบบ่ลงโต่งทรายน่ะ น้ำมันค่อยเกินไป ทรายว่า โอ้ มันก็มาดิ้นแบบว่ายามทรายน่ะ
โอ้หม้องบักหลาเอาปลานั่นน่ะบ่
เอ้า
ปลาหมัด
ปลาหมัดน่ะ
ขูดใกล้แล้วยัง
แล้วล่ะพี่น้อง
ดอกสุดท้ายแล้วจ้ะ อุ๊ยแม่แม่แม่ ถิ้มบ่ได้เดะ เผื่อเราได้ล็อตเดียว
เกือบครับผม เกือบครับ เกือบได้ถิ้ม
พู้นน่ะ
เกือบหยังพี่น้อง
อะจิ๊
<laughs> เกือบอิหยังพี่น้อง
เอา ปิดคลิปคุณแม่ สามแม่ลูกเรา <laughs> ถ้าพ่ออาบน้ำ
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องได้หน่อยก็เป็นเห็ดอยู่เด้เนาะบักหลา
เป็น
ได้ป่นเด้เนาะ
<laughs> เจ้า
ถ้าสมมุติซื้อเป็นจั่งใดล่ะเว้ย
ได้น้อยสิเป็นอิหยังอะ
ฮะสมมุติซื้อนี่จักบาทใส่ห้าสิบห้าสิบพี่น้องบ่แม่นซาว
ห้าสิบ ห้าสิบบาทก็เงินเดะ
อืม
เอายกขึ้นมาเบิ่งแหน่
เอ้า
ซาวขึ้นไปไปดอกงามๆสวยอู้ยดอกนี้คือสิกินงาม
เอาดอกงามๆให้พี่น้องเบิ่ง
เอามานี่ดิ
มื้อเช้านี้เนาะเออ
นี่เด้
อันนี้ก็งามเด้อค่ะพี่น้องห่มขาดอันนี้
ดอกใหญ่เด้อนี่ครับ
อุ๊ย ตาแซ่บตาหวานเนาะ
อืม
เอาจั่งซี้เอื้อยเสียสละกินผู้เดียวก็ได้
ตามสบายเลย
อะ ไปกันเด้อค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ